สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป What I eat in a day นะคะ ก็คือ 1 วันเนี่ยเรากินอะไรบ้างเนาะ ก็ตอนเนี้ยกำลังจะไปมหาลัยแต่ติดฝนอยู่นะคะ ก็มื้อเช้าของเราก็จะต้องเป็นในเซเว่น มื้อเช้าของหมีก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีโอวัลตินแก้วหนึ่ง แล้วก็ขนมปังไส้กรอก
ตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ MBK แล้วนะ เราก็จะหาข้าวกิน นี่กะว่าจะแบบกินข้าวไก่คาราเกะ มันอยู่ชั้น 6ไม่รู้ปิดไปยัง ไปดูกัน
นี่นะทุกคน จะเอาอกไก่ใส่ลงไปเนาะ อุ้ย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 อย่าล่วงนะลูก อุ้ยมีด ของมีคมนะฮะ ก็จะเอาไก่ใส่เข้าไปอย่างนี้เนาะ ส่วนไข่ต้มก็ซื้อไข่ต้มมาด้วยเพื่อเพิ่มโปรตีนเนาะ ให้มันอยู่ท้องแล้วก็จะได้แบบทำใน IF ได้ง่ายๆนะคะ ก็จะใส่น้ำสลัดลงไปนะ จริงๆมันก็มีส่วนบวมแหละน้ำสลัดอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราแบบทานน้ำเอา ดื่มน้ำเอาเนาะแต่น้ำสลัดเนี่ย งาดำเนี่ยเขาให้มาเท่านี้ใช่ไหม ก็จะใส่ไปนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆ แค่นี้ปึ๊บเสร็จ แค่นี้เลย ขอแค่ให้มันมีรสชาติเฉยๆพอเนี่ย เหลืออีกตั้งเยอะ ก็ทิ้งเลย หักห้ามใจนะคะทุกคน <laughs> แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ข้าวเช้าของเรา นี่ ไปทานกัน
นี่ร้านนี้ที่เราหมายถึงข้าวไก่คาราเกะ อันนี้เราสั่งเป็นวาซาบิมายองเนสกับเทริยากิผสมกันนะ นี่เมนูเราเป็นไง กินไหม 55 บาทถ้วน ส่วนน้ำเปล่าเหรอ 20 บาทจ้า ข้าวถูกมาก แต่น้ำเปล่าแพงมาก เราเลือกมุมนั่งที่แบบข้างหลังเป็นเสาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปตัดคนออก คนเยอะเกินไปอ่ะ เหมือนคน ทั้งประเกือบครึ่งประเทศมาอยู่ MBK หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีงานอะไรด้วยนะแต่แบบ เราน่าจะแบบไม่ค่อยได้มาเวลานี้บ่อย คนก็เลยเยอะมาก ปกติอะจะมา MBK ก็แค่วัน ที่แบบ มีงาน ศิลปินอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามาแค่กินข้าว เพราะเราไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหน ร้อนเวอร์ ความจริงอะ คลิป What I Eat in a Day อะ ที่ทำเสร็จไปแล้ว2รอบ แต่คลิปข้าวนี่หาย หายไปไหนไม่รู้จาก iPhone แบบกดลบ ก็ไปดูใน คลังรูปภาพที่ลบไปแล้วอะ มันก็ไม่มี แล้วก็ตอนนี้จะตัดของเพื่อนเสร็จแล้วจะตัดของตัวเองไม่เสร็จ ถ่ายใหม่ จบความจริงถ่ายไปแล้วไอชุดแรกอะ ชุดสีส้ม แต่คนบอกว่าถ่ายแล้วคนถ่ายก็ เป็นชุดสีส้มที่ เป็นปกคลิป ก็กินข้าวไก่ทอดไปด้วย เดี๋ยวแจมแจมมาให้ดูแต่อันนั้นอะ คนเยอะกว่าตอนนี้อีก เราก็เลยพูดไม่ค่อยได้
ก็ ก่อนจะไปมื้อเย็นนะคะ เราก็กินนี่เป็นวอฟเฟิลที่ MBK อร่อยมาก125 บาท อันนี้สั่งเป็น ไส้แอลมอนด์มาเพราะว่าพี่สาวเลือกให้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูมื้อเย็นว่าเราจะกินอะไรกัน
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็กำลังนั่งดูหนังนะครับ ก็เลยหาอะไรมากินเล่นก็เป็นพวกกล้วยปิ้งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะจิ้มกับ peanut butter ของเนยถั่วภาวินีนะครับรสช็อกโกแลตนะ มัน healthy ด้วยแล้วก็ไม่บวม ช่วงเวลา fasting จะได้ไม่หิวนะครับ เพราะว่าในเนยถั่วมีโปรตีนนะ ก็จะนั่งกินแล้วก็ดูการ์ตูนไปอย่างเงี้ยแหละ
และก็มาถึงมื้อเย็นของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ MBK ร้าน East MR ร้าน East MR ก็คือเป็นร้านสเต็กก็เราดูว่าเราจะสั่งอะไรกินเป็นมื้อเย็นค่ะ เนยถั่ว ภาวินี เป็นเนยถั่วที่อร่อยมาก เป็นถั่วลิสงแท้ 100%ค่ะ ก็จะควักน้องมากินแบบนี้ อร่อยอ่ะ ค่ะคลิป What I Eat in a Day นะก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบถึงตอนนี้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ